เย่เย่เย่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม PK XD กันอีกแล้วนะครับ มีคนแนะนำมาให้เล่นนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอัปเดตนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรแต่เดี๋ยวขอดูก่อนนะมีอะไรอัปเดตบ้าง ตรงนี้อ๋อ นี่ไง บริเวณนี้นะครับ เหมือนบ้านขนมเลยนะครับท่าทางจะอัปเดตเป็นบ้านขนมนะครับ ขนมหวานอะไรอย่างนี้ ดูสิ แล้วชุดเราก็เปลี่ยนไปด้วยเป็นไง นี่ costume ใหม่ของเรา เป็นชาวล็อกนะครับอ่าชาวล็อกสุดเท่ดูสิ นี่ <laughs> ชาวล็อกสุดเท่นะครับ ไหนมาดูร้านค้าบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ยจึ๊บร้านค้าอันนี้ไม่ใช่เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีอันนี้ Pink Pack นะครับ นี่สีชมพูฟุ้งฟิ้งเลย มีคิตตี้ อันนี้ดีเจ Clubhouse นะครับ นอกนั้นก็เป็นอะไรไม่รู้อะเป็นเค้กหรืออะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ยูนิคอร์นแทมโพลีนอ่าแล้วก็ชุดอะไรแอดมินนะครับ อันนี้ก็เหมือนช็อกโกแลตเลยหรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ น่าจะฉลองนะครับ เนี่ยเขาเขียนอยู่ anniversary อ่า PK XD hit นะครับ แล้วก็พร้อมกับสัตว์เลี้ยง ว้าว สุดน่ารัก เราไปกันต่อเลย เออเดี๋ยวมีคนเซลฟี่นะครับอ่ะเซลฟี่กันอ่ะเซลฟี่เซลฟี่เจ๊บเซลฟี่เจ๊บแล้วคุณยายไปไหนแล้วเนี่ย คุณครูบอดี เอาคุณยายไปไหนมาเนี่ยฮะ โอ้รอตั้งนานเลยเนี่ย นี่พวกเราไปเล่นกันเถอะนี่ใน patch ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบ้านขนม แต่ว่าเดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนนะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้อ่าตรงนี้หอคอยก็เปลี่ยนไปนะครับ นี่พวกเราขึ้นหอคอยกันดีกว่าปะตรงนี้เลย จึงมาแล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้างพระอาทิตย์สดใสนะครับเออเหมือนมีถนนข้างนอกนะครับ หรือว่าเป็น map obby กันแน่ วิ่งเหรอดูดิเนี่ยข้างนอกนะครับน่าเล่นมากๆเลย แล้วก็มีกระโดดขึ้นเกาะอื่นด้วยว้าว ดูสิไม่ไหวแล้วไปเล่นกันเถอะพวกเรา อ่ะมาดูกันว่าตรงสระน้ำเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าเออเปลี่ยนไปนะครับสระน้ำหายไปแล้วว่ามีเค้กให้เก็บเค้กสีทองนะครับ ตรงนี้เก็บได้ไหมจึ๊บเก็บได้โอเค ตรงนี้เป็น candy มีวิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ ว้าว นี่เรามาวิ่งกันดีกว่ามาตรงเนี้ยดูโอ้ขึ้นมาข้างบนโอ้โหสไลด์มา เดี๋ยวเราสตาร์ทกันตรงนี้นะ พร้อมยังเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สามสองหนึ่งไป ไปแล้วไปแล้วจึ๊บไปโอ้โอ้จะตกจะตกเดี๋ยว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 อุ้ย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 จุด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 ค่อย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 ฮึบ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 โอ้เล่นยากอยู่เนี่ยเฮ้ยอย่ายื้อโอ้ยครูวดีรอด้วยโอ้ครูวดีไวสุดๆไปเลย นี่วิ่งไปแล้วขึ้นขึ้นเนินอืดจุดจุดมา ขึ้นข้างบนว้าว นี่นี่ไปอีกไปอีกติดติดนี่ทางขวาโอเค อันนี้ boost speed boost speed กระโดดจำเอาติดติดติดไปไปยะโอ้ติดกระโดดยืด boost boost แล้ว boost แล้วงอโอ้โหมีให้เล่นอย่างนี้ด้วยทุกคนดูสิไปฮึบ ฮึบขึ้นขึ้นขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว boost boost โอ้ยได้ เจอเค้กอีกแล้วเก็บจึงเรียบร้อยได้มาสองทับสิบห้านะครับแต่ว่าเราก็คงเก็บไม่หมดหรอกต้องหาเยอะๆนะครับแถวๆนี้มาเดินกันต่ออันนี้ก็จะมีวิ่งเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้เออเดี๋ยวเราขอดูก่อนสำรวจดูซิว่ามีอะไรบ้างหาเค้กก่อนนะเฮ้ยเจอเค้กอีกแล้วนี่ไงเค้กสีทองนะครับตรงนี้เก็บมาคุณยายบอกเอ๊ะฉันขอแย่งหน่อยนะ อ่ะทุกคนเค้กที่เราเก็บมาได้เนี่ยเราสามารถมาแลกอีเวนต์ตรงนี้ได้นะนี่จึ๊บกดเข้ามาเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับดูโอ้โหสีสันสดใสมากๆมีทั้งเค้กนะครับแล้วก็มีอะไรอีกที่อะไรอ่างมีอ่างตรงนี้มีต้นไม้สีชมพูมีเก้าอี้โดนัทนะครับมีแบบว่าเตียงด้วยโอ้โหเตียงเป็นเค้กขนมหวานเยอะแยะมากมายมีสายลุงนะครับข้างล่างตู้เย็นไอติมเหรออันนี้น่าจะตู้เย็นนะแล้วก็อื่นๆนะครับมีฉลามด้วยว้าวอ่ะพวกเรานี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะเห็นเขาบอกว่าอัปเดตใหม่ดูซิว่าจะขึ้นไปได้ไหมลองกินน้ำยาดูนะครับเออนี่เรามีน้ำยาอยู่ดื่มยังจะจัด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 เรียบร้อยดื่มแล้วกระโดด หรือว่ามันไม่ต้องดื่มก็ได้อุ้ยไม่ถึงจึงลองดูเฮ้ยจึงถึงแล้ว โอ้ฝึงโอ้ยากอยู่นะเนี่ยไปแล้วมาแล้วดิโอ้โหเป็นเค้กนะครับข้างบนฮึบเหยียบเค้กจึ๊บขึ้นมาตรงนี้ จึ๊บอ๋อขึ้นไม่ได้เขาให้เหยียบอะไรอ๋อเหยียบอันนี้สปริงนะครับแทมโพลีนอันนี้ จึ๊บแทมโพลีน จึงมาแล้วกระโดดจึง จึงมาแล้วตรงนี้ปึงฮึบถึงไหมอ่านี่ไงมาอีกอาณาจักรหนึ่งแล้วไหนดูซิอาณาจักรขนมหวานเหรอโว้ ขอดูข้างบนหน่อยมีอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้เฮ้ยเจอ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 นี่ครับมีอีกอาณาจักรหนึ่ง special เป็น community นะครับตรงนี้เจอเจอไม่อ่านนะครับตรงนี้เป็นอะไรอ่ะขอดูหน่อยกดไม่ได้อันนี้ warp อะไรเอ่ยฮึบเข้าไปแล้วอ้าวลงมาที่เดิมอ๋อเราสามารถ warp ตรงนี้ได้สองฝั่งเลยใช่ไหมเนี่ยจึ๊บแล้วกลับเข้าไปนี่แล้วก็ขึ้นมาที่เดิมอ๋อ แล้วข้างบนก็ขึ้นไปได้อีกไหนดูข้างล่างสิข้างล่างก็มีให้เก็บนะครับตรงนี้เดี๋ยวนะเราขอเก็บก่อนอันนี้อะไรอ่ะแร่เหรออันนี้เก็บไม่ได้นะครับตรงนี้จึ๊บอันนี้เป็นมัชเมลโล่อุโมงค์โอ้สีสันสดใสมากๆเลยพวกเราดูสิเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันดีกว่าคุณยายคุณครูขึ้นมาข้างบนกันตรงนี้ปึ๊บกระโดดอ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาอีกจึงจึงจึง จบกินน้ำยาดีกว่าดื่มจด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 โอ้คุณยายขึ้นถึงได้ไงเนี่ยแสดงว่าต้องกระโดดตรงแท่นนี้แน่เลยเดี๋ยวขึ้นก่อนรอก่อนนะไปไปขึ้นเร็วพร้อมกระโดด กระโดดมาแล้วถึงแล้วว่า สุดยอดเลยคุณยายแกรนนี่ขอบใจที่บอกนะโอ้กว่าจะขึ้นมาได้นี่โอ้มีคนขึ้นมาแล้วอย่าบอกนะว่ามีสปริงตรงนี้ด้วยเหรอโอ้โมีสปริงตรงนี้ก็ไม่บอกอะนะโอเคเราไปกันต่อดีกว่าพวกเราวิ่งขึ้นวิ่งจำเอาจำเอาขึ้นตรงนี้โอ้ตกไปนี่สวยสุดๆไปเลยนะเนี่ยฮึบเด้งดึงมาแล้วมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ตรงนี้มาคุณยายแกนี่ไปแล้วดึงแล้วก็ดึงอีกชั้นหนึ่งเย่มาแล้วข้างบนฮึบดึงถึง จึง โอ้ไม่ไม่ถึงแล้ว อ่าทุกคนตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดตกลงมาแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าวาร์ปได้นะตรงนี้เลยวุบอ่าเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาอยู่ชั้นบนสุดนี่เองเมืองขนมหวานแล้วตรงนี้เนี่ยก็มี challenge ให้เราเล่นด้วยนะนี่ตรงนี้จึงอ่าเป็น booster นะครับที่มีขีดจำกัดไป boost ไปแล้วเข้าห่วงจึงเข้าไปแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นอ๋อมันจะลงไปเรื่อยๆทุกคนข้างล่างห่วงนี้เจิบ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 ค่อยๆค่อยๆฮึบ จึบได้แล้วข้างบนตรงนู้นไม่ถึงงา boost หมดอดเลยนี่ครับก็เป็น challenge เล็กๆนะครับดิเราก็ขึ้นไม่ถึงนะอ๋อมันมีชาร์จด้วยขึ้นไปได้ปะตรงนี้อ่ะยังชาร์จได้อยู่ไปจึบโอ้ได้ดิลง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 เออนี่ไงบ้านของเราจึบค่อยๆค่อยๆเฮ้ยเจอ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 โอเคไปอีกฝั่งหนึ่งทางไหนทางไหนทางนี้เหรอเดี๋ยวนะเอาลงมาตรงนี้เฉยเลยอ๋อได้เงินแล้วเย้ ได้ห้าสิบเค้กด้วยอ่าและนี่ก็เป็นรางวัลต่างๆหรอ Event Pass นะครับทุกคนมาปลดล็อกได้ตรงนี้อ่าอ้าวคุณยายมา <laughs> มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยนี่คุณยายมาดูแบบว่าพระจันทร์เสี้ยวกันมะตรงนี้เนี่ยเห็นว่าสวยสุดๆไปเลยคุณยายว่ามาคุณยายบอกฉันไม่เห็นจะชอบเลยฉันอยากเต้น <laughs> ดูคุณยาย นี่คุณยายนึกว่าเต้นได้คนเดียวเหรอดู step dance ตึงจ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 ึง นี่ครับเราก็อยู่ลานสเก็ตครับเรามีอะไรจะโชว์ด้วยทุกคนเดี๋ยวดูนะนี่เป็นอีโมจินะครับขนมหวานเห็นมา ทอฟฟี่ก็มีดูโอ้โห เพื่อนๆก็สามารถมากดเล่นกันได้นะพิซซ่าน่าจะมีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมโอเคสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอัปเดตไม่หมดนะอาจจะมีอีกก็ได้เพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายเล่นตามคำขอแล้วนะ